สวัสดีค่ะ ฟ้าซาเน่ค่ะ ฟ้าอยู่กับเบนซ์ GLC 220D คันนี้นะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกติดฟิล์มเต็มคันนะคะ กับฟิล์มแบรนด์ Armor นะคะ คันนี้เนี่ยติดฟิล์มตัว Top Series นะ ก็คือ Diamond Series ค่ะ มีความหนา 215 ไมครอน แม้ว่าจะมีความหนา แต่เขามีความยืดหยุ่นสูงนะคะ Diamond Series เนี่ย นอกจากมีความยืดหยุ่นที่สูงเข้าขอบเข้าโค้งได้ดี แม้จะมีความหนาแล้ว เขายังเป็น Instant Healing นะคะ Instant Healing ก็คือเกิดรอยปุ๊บหายเลย ไม่ต้องรอความร้อนค่ะ เพราะฉะนั้นคันนี้ก็จะค่อนข้างเคลียร์มากๆเลย และของแบรนด์ Armor เองเนี่ยรถสีขาวติดฟิล์มไปเนี่ยก็ค่อนข้างเหลืองช้าด้วยค่ะ เพราะว่าเขามี Anti Yellow ที่เยอะนะคะ มี Oleophobic ด้วยนะคะ Hydrophobic ด้วยค่อนข้างสูงนะคะ ของฟิล์มตัวนี้คุณภาพก็ค่อนข้างเป็น top ไปเลยค่ะ คันนี้นะคะก่อนที่จะทำการติดฟิล์ม เรามีการขัดปรับผิวส้มและเคลือบโปรแกรม Top Super Resin กันไปก่อนนะคะ เซรามิกโปรแกรม Top Super Resin เนี่ยเขาก็จะมีความเงาลื่นวาวนะคะ ก่อนที่จะทำการติดตั้งฟิล์ม คันนี้เนี่ยเป็นแบบ die cut คอมพิวเตอร์ทั้งคันนะคะ พวกนี้เนี่ยเราปริ้นคอมและสั่งตัดและติดตั้งทั้งหมดทุกชิ้นนะคะ พวกนี้เนี่ยผ่านการติดตั้งแล้ว อันเนี้ยแบบซอฟต์แวร์ แบบซอฟต์แวร์เนี่ยเราจะเห็น layer ความห่างนิดๆ มันไม่เหมือนแบบ freehand นะ ถ้า freehand อาจจะเข้าโค้งได้มากกว่านี้ อันนี้คือการเป็นสั่งตัดผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ทุกจุดพวกนี้เราติดตั้งแล้วนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะเห็นว่ารถสีขาวที่ติดฟิล์มเนี่ยก็ไม่ได้drop ความขาวนะ และรถสีขาวที่ติดฟิล์มหลาย ๆ คนกังวลเรื่องของความเหลืองในอนาคตที่ผ่านการใช้งานไปแล้ว ถ้าเป็นฟิล์มที่เป็นเกรดสูงนะคะ ก็จะไม่ค่อยเหลือง แต่ไม่ใช่ไม่เหลืองนะคะ มันอยู่ที่การใช้งานด้วยเช่นกัน แต่ว่าจะเหลืองได้ช้ากว่านะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นแบรนด์ท็อปก็จะเหลืองช้า และอายุใช้งานเขาเนี่ยค่อนข้างนานค่ะ 6 ปีกันไปเลยทีเดียว ในส่วนของฝีงานช่างนะคะ คันนี้เป็นแบบนะคะ แบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมด แต่ว่ามันก็จะเหลือเผื่อให้น้องพับขอบเข้านะคะ ให้ใช้งานได้จริง ๆ พวกนี้เราก็ทำการติดตั้งแล้วทั้งหมดทั้งคันนะคะ เปียโนแบ็กข้างประตูก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ และตรงส่วนที่เป็นเสา A คาน A พวกนี้ก็ติดตั้งแล้วนะคะ ก็จะมีการพับขอบเข้านะคะอ่ะแบบของเราเนี่ยก็จะทำการเข้าถึงข้างในอ่ะอันนี้นะคะ และเพราะเขาเป็นฟิล์มหนาเราจะเห็น layer ชัดเจนนะคะ ตัวนี้หนา 215 นะคะ เช่นเดียวกันกับทุกคันนะคะ โลโก้เราแกะนะคะ แต่ส่วนนี้นะคะมันฝังเราไม่ได้แกะนะ แต่ส่วนนี้เราแกะและติดตั้งให้ใหม่ ในส่วนของไฟท้ายก็ทำการติดตั้งฟิล์มกันรอยแล้วเช่นกันนะคะ เคลือบก่อนแล้วก็ติดตั้งฟิล์มกันรอยนะคะ โซนทั้งหมดส่วนท้ายเราติดตั้งฟิล์มกันรอยกันไปทั้งหมดแล้วนะคะ ส่วนของภายในนะคะ คันนี้ติดตั้งฟิล์มกันรอยทุกจุดนะคะ Piano Black เนี่ยแน่นอนว่าต้องติดตั้งนะคะ คันนี้ก็มี request เพิ่มเติมเนาะส่วนเงาเงาพวกนี้ก็มีการติดตั้งด้วยนะคะ พวกนี้โครเมียมทั้งหมดเราติดตั้งทั้งหมดแล้วนะคะ ในส่วนของโปรแกรมนี้นะคะ ภายในเนี่ยเราทำการพ่นเคลือบ interior ของ Armor นะคะ ตัวนี้ก็จะบำรุงคอนโซลเบาะหนังต่างๆ ทั้งหมดนะคะ คอนโซลเนี่ยพ่นแล้ว พวงมาลัยพวกนี้ก็มีการพ่นเคลือบกันไปหมดเลยนะคะ เคลือบเพื่อบำรุงและก็ยืดอายุการใช้งานให้เขาใช้งานได้นานขึ้นนั่นเองค่ะ ฟิล์มเกรด TPU Diamond Series นะคะ ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ลด 15%และแถมฟิล์มกันรอยสะเก็ดหินนิรภัยบานหน้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้ติดฟิล์ม full กันไปเลยจริง ๆ ค่ะสำหรับใครที่จะติดต่อฟ้ากันมานะคะ ก็ทักเข้ามาค่ะ ทาง inbox เพจซาเน่นะคะ Line @ซาเน่ค่ะ หรือโทรหาฟ้าเลยก็ได้นะคะ 0855365646 ฟ้าซาเน่ค่ะสำหรับคลิปนี้ฟ้าก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ฟ้าซาเน่ สวัสดีค่ะ